โอ้ น้ำอีพอไอเมียเอ้ยน้ำท่วมแท็กนะครับขนาด105นะครับ สวัสดีครับวันนี้ช่องบ่าวเล็ก ชาแนลนะครับ สิมาพามาชมนะครับรถเกี่ยว DC 105X นะครับ ของร้าน BP Tractor นะครับ วันนี้เป็นวันที่30สิงหานะครับพ.ศ. 2565นะครับ เฮามาชมรถเกี่ยว DC 105X นะครับ หลังจากที่เฮาแก้ไขปรับปรุง ใบมีดมันเร็วเกินไปนะครับ โดยเปลี่ยนสเตอร์ ล่างนะครับ โอ้ น้ำอีพอไอเมียเอ้ยน้ำท่วมแท็กนะครับขนาด105นะครับ ข้าวตัวนี้ข้าว เข่า33ครับแต่ว่าเข่าบ่ได้ว่านครับเป็นเข่า ที่เกี่ยวไปแต่ตอนนั้นแล้วเราเจ้าของหน้าปล่อยไว้เลยครับ เขาเอิ้นเขาเฮียเขาเฮียนะครับ แกเห็นสวยก็เลยเก็บไว้นะครับ นี่ครับโอ้น้ำไหลครับตอนนี้ นี่ครับ DC 105X ของร้าน BP Tractor คันนี้ก็ขายเช่นเคยนะครับ ขายอยู่ที่ 850,000 บาทนะครับเอาปากตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะท้าให้ชมครับถ้าบ่เอาปากตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ 790,000 บาทนะครับต่อรองได้คือเก่าครับ นี่ครับมาชมรถร้าน BP Tractor นะครับ โอ้น้ำไหลครับท่วม วิ่งเร็วไม่ได้ครับ นี่ครับ น้ำเกือบเต็มแท็กครับ เอาขึ้นรถชมครับ วันนี้เรามากับช่างเหลียวนะครับ วันนี้เรามากับช่างเหลียวนะครับวันนี้ นี่ครับ เหลียวดันใหม่นะครับ นะครับเราเปลี่ยนสเตอร์รางครับ นี่ครับสเตอร์ตัวที่วิ่งใหม่นะครับ เสียงเงียบเลยครับตอนนั้นเร็วเกินไปนะครับ เราปรับปรุงแก้ไขปรับปรุงใหม่นะครับ นะครับเสียงเยี่ยมมากแล้วครับ หลังจากเปลี่ยนสเตอร์ ตัวรางใหม่นะครับ เสียงเงียบมากเกี่ยวเร็วไปเลยครับเพราะว่า น้ำลึกมากครับ ถ้าผมลงไปนะครับเข่าท่วมหัวเลยครับ เป็นข้าว33นะครับเป็น นี่ครับปากตัวนี้นะครับถ้าเอาปากตัวนี้ก็คือ 850,000 บาทนะครับ เพราะว่าเปียวมันเป็น เกลียวดัน ทำลูกดาวใหม่นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นปากจากโรงงานก็คือ 790,000 นะครับ วันนี้พลขับก็คือ ช่างเหลียวนะครับ ช่างเหลียวหลัง นี่ครับ DC 105X นะครับของร้าน BP แทรกเตอร์ นะครับ อย่าว่าช่างเหลียวนะครับเพราะช่างเหลียวเป็นมือใหม่ครับวันนี้ ช่างนัดโบมานะครับ ก็เลยกลายเป็น ช่างเหลียวขับแทนคันนี้นะครับ ครับเงียบมากครับ หลังจากเราแก้ไขปรับปรุงเรียบร้อย นะครับ ถ้าเฮ็ดอิหยังบ่ เฮ็ดแล้วบ่แก้ไขปรับปรุง ให้พี่ให้น้อง เสี่ยชัยว่าบ่สบายใจครับ ซื้อรถจากร้าน บีพีแทรกเตอร์ ก็คือ เอาไปเกี่ยวได้เลยครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังใดทั้งสิ้น เติมน้ำมัน เติมน้ำ เกี่ยวได้เลยนะครับถ้าซื้อไว้ปีนี้นะครับ ราคากับบ่แพงครับ หรือที่โทรมาสอบถามนะครับกับเสี่ยชัยเฮาได้เลยนะครับ 085-196-6344 นะครับเสี่ยชัยรับสายคือเก่า โทรมาสอบถามก่อนแต่ว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ หรือจังไหนก็โทรมาคุยมาเว้ามาจากันครับ โทรมาแล้วบ่กัดนะครับ แกไม่กัดนะครับ <laughs> โอ้ยน้ำครับปีนี้น้ำหลายอีหลีครับ นี่ครับ น้ำหลายครับเมื่อวานก็ตกจากตีสาม ตีสามจนฮอด ตีห้านะครับตีห้า 6 โมงแล้วครับ ว่าน นี่ครับน้ำเยอะจริงๆครับ เข่าผมลงไปนี่ท่วมหัวเย็นมือแท้ นี่ครับ ท่านไหนสนจิตสนใจก็มาชมรถได้ครับนะที่ อำเภอชุมพลบุรีนะครับ มื้อนี้เขาไปเกี่ยวเขาไม่ได้กันไกลนะครับ มาเกี่ยวข้าวที่ข้างร้าน BP แทรกเตอร์อีกเช่นเคยครับข้างวัดป่า อำเภอ ชุมพลบุรีนะครับ นี่พวกเราครับ อย่าว่าสร้างเหลียวนะครับสร้างเหลียวมือไม้หัดครับนะครับ ช่างที่ร้าน BP Tractor นะครับขับได้ทุกคนนะครับ เสี่ยชัยขับได้นะครับแต่ว่า เราก็อาจจะไม่เก่งเหมือน มืออาชีพเขานะครับ ก็มี ท่านบางคนเมียมมาว่าโอ้คือขับซ่าครับ บ่นิ่งประมาณนี้นะครับ ช่างเหลียวก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ ช่างเหลียวเป็นมือไม้หัดขับนะครับเพิ่ง ขับได้ ไม่ถึง3 เดือนนะครับ ขับได้ขนาดนี้ผมก็ว่าเก่งแล้วนะครับ นี่ครับน้ำหลายหลายครับ ฝั่งนี้เป็นเขา หน้าปีนะครับนี่ เขา105เขาขอ105เขาว่า ฝั่งนี้เป็นเขา33นี่ครับกำลังเกี่ยวอยู่ เป็นเขา33นะครับ นี่นะครับจะเข่าที่สูงบ่สูงนะครับ ข้าวตรงดีครับ ข้าว33นะครับเป็นข้าวนาปังนะครับ เกี่ยวโดยร้าน รถเกี่ยว DC 70G รถเกี่ยว 105X นะครับ DC 105X ร้าน BP Tractor นะครับ นี่ครับเสียงเงียบมากครับ ถามว่าเอาไปคุ้มค่าเลยครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ นี่นะครับ การที่เขาสิปล่อยรถออกไปแต่ละคันนะครับ ต้องมาทดลองเกี่ยวให้พี่น้องได้เมือง ว่า มันผิดพลาดหม่องใดมันเสียหม่องใด มันดังหม่องใดนะครับก็ที่ แก้ไขให้ หันมาซื้อร้านมาซื้อรถเกี่ยวร้าน รถร้าน BP Tractor นะครับบ่ผิดหวังแล้วครับบ่เสียใจนะครับ เสี่ยชัยรับประกันได้ โทรมาสอบถามเมืองกันเลยครับว่า มันเป็นจังไดรถคันนี้รุ่นนี้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับก็โทรมา085นะครับ196 6344นะครับ เพื่อใช้รับสายนะครับ คือเก่า คุยง่ายครับ คุยง่ายแล้วก็ใจดีด้วยนะครับ นี่นะครับมานี่พลครับก็ ช่างเหลียวโคกสูงนะครับ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับนี่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยครับ นี่ครับดันได้นะครับ เดี๋ยวว่าน้ำบ่หลายครับน้ำกับเพื่อบเลยนะครับ บางหม่องบางที่ก็ ท่วมแท็กเลยครับหน้านี่ ครับน้ำเยอะนะครับวิ่งเร็วไม่ได้นะครับ คันนี้ แท็กใหม่นะครับ แท็กเพิ่งลงเกี่ยวได้แค่ประมาณ2หน้าครับ หน้าละ4-5 ไร่นี่แหละครับ เพราะคลิปแรกเขาถ่ายเมืองคือนั่นแหละครับคือหน้าแรกนี่หน้า2นะครับ หรือสิมาชมรถได้นะครับกัดมา ที่ อำเภอชุมพลบุรีนะครับขางวัดป่า ถามไถไผก็ฮู้ครับ ร้าน BP แทรกเตอร์ นะครับ ถามเด็กหน่อย ขี่ไปผ่านไปผ่านมาถามหน่อยว่า รถ BP ร้าน BP แทรกเตอร์ อยู่หม่องใดเด็กน้อยก็ซี้มับเลยแหละครับ ในอำเภอชุมพลบุรีบ่มีไผฮู้ว่า บ่มีไผบ่ฮู้ว่าร้าน BP แทรกเตอร์ อยู่ไสนะครับ หรือสิโทรสอบถามเสี่ยชัยกะ เบอร์เก้าเบอร์เดิมนะครับ 085-196-6344 นะครับ อาจจะย้ำเบอร์เนี่ยเพราะว่าก็จะให้พี่ได้น้องได้รถ เกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ DC 105X นะครับไปไว้ใส่นะครับ นี่นะครับเขาไปยกรถขึ้นนะครับตอนนี้เรา เกี่ยวแบบ นี้ครับน้ำเยอะนะครับ เพราะว่าฝนตก หลายวันติดต่อกันนะครับ วันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าฝนสิมาอีก เจ้าของนาก็เลยว่า เกี่ยวรถเสี่ยชัยว่าซั่นเพิ่นโทรหาเสี่ยชัยตาเช้า ช่างเหลียวมากก็เลย จัดให้ไปครับมื้อนี้วันที่30นะครับ สิงหานะครับพ.ศ. 2565อีกบ่จักมื้อครับกะ สิ้นเดือนอีกแล้วโอ้ย สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะครับ ใครก็ได้ นี่นะครับก็วันนี้ก็ จบ สื่อเสร็จภารกิจนะครับเกี่ยวข้าว นาปังนะครับเข่า33เป็นข้าวหล่นนะครับ เข่าบริวารนะครับหล่นจากรถเกี่ยว นะครับ นี่ก็ได้ รถ DC 105X นะครับ มาเกี่ยว ให้นะครับ ของร้าน บีพี แทรกเตอร์ นะครับ รถคันนี้ขายนะครับในราคา 850,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ หรือสีมาชมรถ นะครับกับอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์ของเขานี่เองนะครับ หรือโทรมาสอบถามนะครับ 085-196-6344 นะครับเสี่ยชัยรับสายนะครับ โทรมาสอบถามได้ครับใจดีครับ โทรมาถือใจลดให้อีกนะครับ คุยกันถูกคอนะครับ เราบอกว่ายากครับเสี่ยชัย นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝาก ขอขอบคุณ FC นะครับ ขอขอบคุณ FC ที่รับชมนะครับ บ่ว่า FC ใหม่หรืออาจจะเป็น FC เก่านะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ ขอฝากกดติดตามหน่อยด้วยครับ ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อบ่พลาดการติดตาม คลิปต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณครับ